สามสี่ดอกนะพอเจียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
หินกระหลายพี่น้องเอ้ย เอาสวยเลย นี่น้ำเสียงมันลื่นเลย
สวยนะเนาะนี่แหละบ่ถึกกันฝนนะบ่ต้อม หางทางปิดไว้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ถ้าไม่ถูกฝนก็จะ
ป๊าดโถพี่น้อง
ได้ทั้งขา
ลึกจ้ะ
ถ้าไม่ถูกฝนจะได้แบบนี้
จะสวย บ่ต้อม
สวัสดีครับพี่น้อง เอาเห็ดปวกตาบก่อนพี่น้อง
นี่จ้ะ ก่อนสิไปเอาเห็ดโคนเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
จักดอกบ่ต้อม ดอกน้อยเหรอ
ก็ไปเอาเห็ดโคน จะดอกไปสวยนะพี่น้อง ฝนมันตก
คาเห็นเนาะ
คาหินกัน
ฝนฝนตก น้ำกระเด็นใส่จ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่ดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้อง สามสี่ดอกนะพอเจียวเนาะบ่ต้อมเนาะ
หินกระหลายพี่น้องเอ้ย ดอกสวยเลย นี่ดูเบิ่งขา
ตอนนี้จะ จากกล้องบ่ตอนนี้ก็ได้ โอ้ยหินขนาด
หินนะแต่หินหลาย
ฝนตกเนาะหินอะไรเนาะ
โอ้ย ดอกสวยๆเลย ไป
พี่น้องมาถึงแล้วจ้า นี่จ้ะ เห็ด ดอกสวยๆเด้อจ้ะพี่น้อง มีนำจ้า นี่จ้ะ งามอยู่บ่จ้ะพี่น้อง ข้างล่างก็ยังได้อจ้า นี่จ้าเริ่มขุดกันเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งบ่ต้อม
ออกที่หน้าผาอีกแล้วพี่น้อง ดูดิ
กับบซันปานมือหันเนาะบ่ต้อม
โอ้ยว่าบสันสลุง โอ้ ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้บัดนี้
ตัวนี้กำลังงามเลยเนาะ กำลัง เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนี่จ้ะพี่น้อง ถ้าท่าเหนียวเอ้ยถ้าท่าบ้านน่ะกินบ่ได้เด้อจ้ะขาเพิ่นเนาะบ่ต้อมเนาะ
กินได้อยู่แต่มันเหนียว
อันนี้คือ มันเหนียวอ่ะติบ่ต้อม แต่อันนี้คือเป็น เป็นโป่งเลยเนาะบ่ต้อมเนาะ นี่กินได้หมดเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย ถอดได้ไหม ได้ไหม
โอ้ยติดเตียมออกมาเลย ยืนยากไปน้องไหม
มามา
สวย
เอาเห็ดปวกตาบก็มาเอาเห็ดโคนต่อเนาะบ่ต้อม
จ้า อุ้ย
อื
หลุดจนหัวขาด
มรูปคักรูปแน่เลยพ่อเว้ยก็อย่าดอก
ดินเหนียว
เหนียวเนาะ ฝนน้ำซ้ำฝนตกใส่เนาะบ่ต้อม
ไม่งั้นแล้วสวยเลยนี่
เห็ดโคนนะจ๊ะพี่น้องมันเป็นเห็ดผีเบื่อแล้วก็อันบ่ต้อมสาวลูกไม่ได้ปลูกเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
ไม่ได้ปลูกพี่น้องเกิดขึ้นธรรมชาติ
เกิดขึ้นธรรมชาติจ้า ถึงรอบปีแล้วเพิ่นสิออกเนาะบ่ต้อมเนาะ
ผม จ้า
เพราะว่าปลูกวิธีใดฮะก็บ่ฮู้ซ้ำ
อืม
บ่ต้องรูปเอง
ดินเหนียวจัด
ขนาดปลูกวิธีใดยังบ่รู้เรื่องเนาะบ่ต้องมาปลูกไปได้เนาะ
เจ้าต้นจะขูดยังไง
ก็อย่านะ แบบดินๆนี่แหละใส่ก็ได้ เฮ็ดให้ฝนตกเนาะพี่น้องคง พี่น้องเพิ่นอาจจะเข้าใจน่ะแหละบ่ต้อง พอแล้วพอแล้ว
ดอกสวย
เห็ดโคนนี่ต้องใช้เวลาเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ถ้าเห็ดปวกจิ้มเอาจิ้มเอาเลยเนาะบ่ต้อง
อืม
แต่ว่าถ้าดอกพุมก็ต้องขุดเด้อจ้ะ เห็ดปวกก็ได้ แต่ถ้าดอกบานนี่ถอนถอนถอนเลยเนาะบ่ต้องเห็ดปวกเนาะ
ถอนออก
หักปัดบ่ต้องขุด
อืมอยากหักวันนี้
ที่บ่สวยนี่ย้อนฝนตกใส่ได้จ้ะพี่น้อง
จะเลอะหน่อย
ตั้งไหนก่อน แถวอีสานเฮาบ่มีได้แบบนี้เนาะบ่ต้องมีแต่แถวภาคใต้เด้อจ้ะ กับแถวไทย
เหนือ
แถวเหนือ
เมืองกาญก็น่าจะมีอยู่บ้างเมืองกาญ
อันนั้นก็บ่รู้คือกัน
อุตส่าห์งัด
เฮ็ด
อืม
เฮ็ดนี่จะประมาณสองชุดแล้วเนาะบ่ต้อม
จ้า
เพราะว่าเขาคุ้นทางกา
บานแล้วชุดนั้นนะ
บาน มาได้แล้วได้แล้ว รูปนะ คุดต่อใจพี่น้อง บ่ต้องมาถุงมือปะ คอยเอามาน้ำดิ บ่คือบานเนาะตัดจุดตัดจุดแล้วก็แล้วแต่บานก็ได้ สวยจ้า
หารากปาล์ม
หักอีกเลย ปวกกินเหรอ
หัวจะอยู่ใส่ หัวกิน
ปวกกินปวกกิน
พี่น้องถามว่าขุดเนี่ยจะออกอีกไหมออกคือเก่าพี่น้อง
อวบสวยน่ะนะบ่ต้อม
อืม
ลันปุดลันปุดอยู่ บ่ค่อยงามเลย
เห็ดไม่ค่อยสวยเลยเนาะ
บ่ค่อยสวย แต่เฮ็ดสวยอยู่แต่ว่าฝนตกใส่เนาะเป็นแบบนี้แหละ
ฝนตกใส่
เบิ่งสันสำลาบอยู่ทางพุ่นบ่ต้อมเอ้ยทางพุ่น ยืนยากขนาดเนาะบ่ต้อม
ยืนยากหักหมดแล้ว แต่เลื่อนเนี่ยถึงก็หงายท้องเลยสรุป ดอกสวยเนาะ
จ้าดอกสวยเอาลงได้ก่อน
นี่แบบนี้แหละ
ได้สมัครเอานะ
ดอกสวย
ดอกงามดอกสวยป่ะเนี่ย
มันได้หมดขาเลย ไม่ออก ดินก็เหนียวเหนียว เอาถ้าที่เอาได้เนาะสรุป
จ้า
ดอกสวยๆเลย ไปขึ้นข้างบนหน่อยนะ
ฟาดหัวเข่าเขาด้วย ดามเสียมสิฟาดหัวเมียกับบาดนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกลับไปไปทำเสียมใหม่ก่อน
จะเปลี่ยนเสียมใหม่บ่บ่ต้อม
จะเปลี่ยนเสียมใหม่ ให้มันหมักเสียมยาวกว่านี้สักหน่อย ได้มาแล้วหมักเสียม เดี๋ยวยังไม่ทันได้ทำอืมปวก แต่ใจก็อยากได้หมดแต่แหละ
จำเป็นเนาะได้แค่นี้ก็เอาจ้ะพี่น้อง
จำเป็น ดินเหนียวจัด
แซ่บคือเก่าจ้า
ดินเหนียวจัด อือฮึ นี่สวยๆเลย ขาลากปาล์มด้วยขุดยากวันนี้ เจองานหินพี่น้อง
เมื่อก่อนเจอสบายมันบ่ตัดจุดตัดจุดมันบ่
ตัดจุดตัดจุดเลย
<laughs>
ดึงหักเปาะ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  นี่ หัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกเปื้อนขี้ดิน
เอาที่เอาได้นะบ่ต้อง
นี่เราต้องเห็น น่าจะขึ้นอยู่ แต่ถอนไม่ได้
ยุงก็กัดขนาดเลย
ดอกสวย ดินเหนียวขนาด
อืมได้ขาตัวนี้เนาะบ่ต้อม ไม่จะพี่น้องขายาวอยู่เด้อจ้ะ
ยาวอยู่ ดินเหนียว ดินเหนียวเหนียว ปุดตัดปุด ดอกสวยมาฟัง เหนียวได้ใจ
นี่ก็เสียง เสียงเจ้าคือดังเอ๊ะอือแท้
เหนียวได้ใจ
ยังบ่โผล่กันยังเนาะบ่ต้อม
โอ้ยปวกกินอันนี้
บ่กิน
ว่าปวก อือฮึ หักแล้ว ขาดแล้ว
หักซ้ำ
หักซ้ำ ดอกสวยเลย โอ้ปวกกิน มาตอนไปล้างเสียมมาแล้ว นี่ปวกกิน พอล้างเสียมมันลื่นมาดิ
สวยน่ะเนาะนี่แหละบ่ถึกกันฝนนะบ่ต้อม หางทางปิดไว้เนาะบ่ต้อมเนาะ
ถ้าไม่ถูกฝนก็จะ
ป๊าดโถพี่น้อง
เลยทั้งขา
ลึกจ้ะ
ถ้าไม่ถูกฝนจะแบบนี้
จะสวยนะ
ขาวๆแบบนี้ แต่ตอนนี้เริ่มแดงแล้ว
<laughs>
น้ำป๊อกแล้ว ขาดแล้ว ดอกสวยๆเนาะ
ตัวหันบ่งามเนาะ ต่อจ้าพี่น้อง
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดกันได้ขออภัยพี่น้อง มีเวลาบ่าวต้อมกับสาวลุงก็ พาย่างหาเห็ดแต่ไม่ได้พา ถ่ายทำตอนที่ว่าเราเดินหาเนาะสาวลุง
จ้าเห็นแล้วค่อยถ่ายเนาะ
เราถ่ายทำตอน ตอนที่เห็นเลย
บ่คือเฮ็ดอยู่ในป่าเนาะบ่ต้อง
จ้า
บ่คือเฮ็ดละโงกนะบ่คือซุมเฮ็ดละโงกซุม เฮ็ดข่าเฮ็ดตะไคร้อิหยังหั้นน่ะนะ
ดอกสุดท้ายพี่น้อง สวยๆเลย
ผลงานของเฮาจ้า
นี่
นี่จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาจ้าเฮ็ดปวกตาบแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
เห็ดปวกตาบกัน
สี่ดอกจ้ะเฮ็ดปวกตาบ อันนี้เห็ดโคนก็ได้เติมนึงจ้ะพี่น้องแกงหม้อบักใหญ่ๆได้จ้า
แต่ดอกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
สวยๆ
เพราะเปื้อนขี้ดินพี่น้องฝนมันตก วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าครับพี่น้องวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่ต้องไปหาล้าง เสียมก่อน
สวัสดีจ้าพี่น้อง